ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ววัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น เอ้ากลับหลังหันกลับหลังหันกลับหลังหัน เอากลับหลังหัน เอาพร้อมยังพร้อมยัง เตรียมพร้อม7 บาท 7 บาท 7 บาท เร็ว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  เสร็จแล้วนั่งลง โอเค5 บาท 50 6 บาท 6 บาท อันนั้นเท่าไหร่ อ่ะ นี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่ อ๋อ อ่ะ อ่ะ โอเค อันนี้ครบไหมครับ ไม่ครบอันนี้ครบไหมครับ ครบไหมครับ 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 ครบนะครับ ผมว่าไม่ครบแน่เลยเพราะว่า7 บาท 50 ตังค์ จะอยู่เฉยทำไมไปลากมาในตัวผู้อยู่เนี่ยแล้ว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 7 บาท 50ใครรวมได้เข้ารอบ7 บาท 50ใครรวมได้เข้ารอบ เห็นบ่ ว่าบักคำน้อยบ่มีประโยชน์ตัวบาทนี่ ฮะ ครบหรือยัง ครบไหม เห็นความสำคัญของบักคำน้อยหรือยัง ครบไหม <laughs> อันนี้ครบหรือเกิน ไหนล่ะ50 ตังค์อยู่ไหน7 บาท 50ไม่มี50นิมนต์บนเวที ตกรอบ ไป เห็นบ่ ที่แรกก็ถิ่มบักคำน้อยไปแม่มึงไปแม่พอแล้วพอแล้วคนว่า ตอนนี้เรามีค่าทันทีเลย เชิญครับตอนนี้เราต้องชิงไหวชิงพริบอย่ายืนนั่ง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  วางแผนตอนนี้เราต้องชิงไหวชิงพริบทำธุรกิจต้องมีสมองเขาเรียกว่าต้องฉลาดแมนบอ คันมันเกินต้องฉีกออก คันมันขาดก็ไปยากนะ แม่นบ่เนี่ย อย่าปึกเพราะว่าเขาอยากได้รางวัลที่หนึ่งแม่นบ่แม่น เบิ้งบ้านี่ จะมีใครเสียสละไหม จะมีใครโดนถีบไหม พร้อมไหม พร้อมยัง3.50 บาท 3.50 บาท 3.50 บาท 3 บาท เอ้ยคอยถือถีบออกแล้ว คอยถือถีบออกแล้ว ฮะ โดนถีบออกไปเลยเชิญ เชิญ ฮะ หนึ่งสองตกลงเอาไหมเนี่ย